ทำ quest ทำ quest เฮ้ย
โอ้ย
ล่องหนเหรอล่องหนเหรอ
ไม่รู้
แต่ ผมสงสัยว่า คุณ Phoopa อะ โบยว่าเป็นสะกดจิตแต่ว่าตัวเองอะปาดเองหรือเปล่าเพราะว่าเขาเพิ่งผ่านผมไปแป๊บเดียวเองนะ
สี่สาม
คือ
สี่กับสามห้าสี่สามห้ากดหนึ่งคนกดใคร ระวังสาบเป็นคนโง่
โอเคครับมาในรอบที่สามนะรอบเมื่อกี้อย่างฮาเลย เราเราเดาเราเราเราสืบเก่งนะ หลงตัวเองหน่อยเราสืบเก่งนะแต่ว่าเราไม่มีโอกาสจัดการ ตี้โจรใช่ไหมพี่เบิร์ดบอกเมื่อกี้โอเคตี้โจรครับ เราโจรสลัดนี่โจรตี้โจรโจรสลัด พิมพ์หน่อย ตี้โจร เฮ้ยผมได้ชื่อคลิปเลยเนี่ยตี้โจรโจรสลัด มีคนแตกแถวมีคนแตกแถว มีคนแตกแถว แมวจุ้มกับคุณอะไรอะชาวอ่าอ่านไม่ทัน และโลที่เราได้นั่นก็คือ อู้ อู้เลยอู้ แต่เราต้องอยู่แอบแอบ ตามเมื่อกี้อย่างฮาเลย
โอ้ยกระตุก โอ้ยปิง
มีปิงด้วยกระตุกด้วยก็มา เอ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
เลยเชื่อเลย
เฮ้ยไฟดับเบอร์หกวิ่งมาทำไมเบอร์หกจะปาดผม เบอร์หกจะปาดผม
นะ
เบอร์หกจะปาดผม
จอนมืดไอ้เชี่ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะอย่าเพิ่งคำหยาบใจเย็น เอาเมื่อกี้เบอร์หกไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเสียงคุ้นว่ะ
เอาเบอร์หก
เหมือนพี่ชาย
เบอร์หก
มีคนไม่อ่านไลน์
ทำ quest ทำ quest เฮ้ย ล่องหนเหรอล่องหนเหรอ
ไม่รู้
อ่าฮัลโหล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 โอเค อ่าหลังจากไฟดับนะครับผมก็แอบอยู่แถวสวนนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะ ก่อนไฟดับอ่ะผมเจอเบอร์หก แล้วไฟก็ดับแต่ก็ไม่ได้ตายอะไรนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยพอไฟพอไฟติดเนี่ยก็มาเจอ น่าจะมีเบอร์หกพี่เบิร์ด แล้วก็ใครอีกสองสามคนแล้วก็มีเบอร์หนึ่งด้วยซึ่งพอหลังจากกลุ่มพี่เบิร์ดนะครับวิ่งไปตรงห้องเทน้ำเสียเนี่ย เบอร์หนึ่งเนี่ยก็โดนก็ล้มไปผมไม่แน่ใจว่าล่องหนหรือว่าสะกดจิตเพราะว่า ไม่ได้ยินเสียงล่องหนนะผมผมให้ให้ให้สะกดจิตมากกว่าศพอยู่ตรง ห้องอาหารนะครับหน้า หน้าหน้าโต๊ะกดปุ่มเลย
เอ่อ ในห้องปั่นไฟมีสี่ มีแปด มีสิบ มีสิบสอง เอ่อ เบอร์สิบเขาถามว่าทำไมมีโจรเยอะ อ๋อเขาเล่นตีโจรกันครับ คุณแมวจ้มไม่อ่านไลน์ก็คุณอิงเขามีเรื่องจะคุยกับผมมั้ง
เออโจ้ไม่อ่าน
แต่ว่า เขาไม่พูดสักทีอ่ะ
ตอนไฟดับเราอยู่ตรงโรงอาหารอะเราเราก็กลัวเราก็เลยวิ่งไปตรงสวนแล้วก็เจอใครไม่รู้อะเป็นโจรมั้งเสื้อม่วงๆหน่อย
เสื้อม่วงม่วง
เขาก็โผล่หัวออกมา
ม่วงม่วงกันม่วงม่วงกับทุกคน เดี๋ยวนะแต่มาเครียดเราเนียนแบบเราไม่พูดอะไรแล้วเราโหวตก็ได้นะ
เบอร์หนึ่งเพิ่งจะผ่านเราไปแป๊บเดียวเองนะ คือเขาก็ถามว่าเขานัดเล่นตี้โจรกันเหรอผมก็ว่าใช่นัดเล่นตี้โจรกันแล้วก็ไปคุยกับพี่เบิร์ตอีกเบอร์หนึ่งจำไม่ได้ว่าใครอ่ะแต่ เขา แล้วพี่เบิร์ตก็เพิ่งพูดเปรยๆไปว่าปาดเลยปะล่ะสรุปโดนปาดจริงแต่ ผมสงสัยว่า คุณ Phoopa อะ โบยว่าเป็นสะกดจิตแต่ว่าตัวเองอะปาดเองหรือเปล่าเพราะว่าเขาเพิ่งผ่านผมไปแป๊บเดียวเองนะ
เออคือไม่รู้นะคะว่าเขานัดอะไรกันแต่ว่าก็เห็นเขาบอกว่าเล่นตี้โจนได้ไหมก็ก็เล่นได้ค่ะเออเอออันนี้คือสงสัยนะคะว่าคือ พี่เบิร์ดที่หมายถึง MOBYDICK หรือเปล่าคะเออ
เดี๋ยวเราต้องยุเบอร์หกต่อให้เขาสงสัยเรามาก
คือตกใจมากเลยจ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตกใจ อยู่
เออฮัลโหลครับผมทำ quest ที่ห้องนอนแล้วก็ไฟดับก็วิ่งเข้าห้องไฟมา แต่ว่าเหมือนจะไม่มีใครเห็นผมนะ ผมยืนอยู่ตรงหลังเครื่องมอนิเตอร์อันใหญ่ๆ ทีนี้พอไฟเปิดก็ไปรอตรงหน้าประตู พอประตูมันเปิดแล้วก็เดินออกไป เห็นเบอร์หนึ่งล้มต่อหน้าเลย แล้วก็มั่นใจว่าคุณ Phoopa ไม่ได้ปาดแน่ๆ เพราะว่าไม่มีใครยืนยืนอยู่ใกล้เบอร์หนึ่งเลยครับ ตอนที่เขาโดนโดนแมวข่วน ตรงนั้นไม่มีใครอยู่ใกล้เลยแม้แต่คนเดียว เบอร์ห้าก็ยืนไกล เบอร์สามก็ยืนไกล ผมก็ไกลมาก ไม่มีทางที่ใครจะเดินเข้าไปปาดเขาได้ในระยะที่มันไกลขนาดนั้น
เป็นคนปั่นฮะ แล้วพอไฟเปิดผมก็ไปทำ quest อยู่ห้องนอน เหมือนจะอยู่กับเบอร์แปดมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน
เฟซอยู่ห้องเก็บของตอนไฟดับหนูไม่กล้าไปรวมกลัว
คือผมจะบอกว่าคนที่ไม่อ่านกรุ๊ปไลน์เขาก็ได้ตุยไปแล้วหนึ่งนะก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนนะแต่ว่าควรจะต้องกำจัดเขาออกไปนะคนที่ไม่อ่านกรุ๊ปไลน์อ่ะ
คุณเบอร์หกเอ๊ะ
ใช่พี่ใช่เอาออกไปแล้วคุณ
อ่านี่ก็น่าสนใจนะสิ่งที่เบิร์ดพูดอ่ะ
ขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะ
โอเค
วันนี้ลิงซีซั่นเหรอใช่ครับพรุ่งนี้ลิง
ล่ะเฮีย
ถ้า
ซีครับ
ถ้าเป็นขอโทษนะขอโทษนะถ้าเป็นไอ้สะกดจิตจริงอ่ะคือผมสงสัยอยู่คนหนึ่งคือตอนนั้นผมทำ quest ที่สวนแล้วเป็น quest หิ่งห้อยมีคนวิ่งผ่านผมไปแต่ผมจำไม่ได้ว่าใครเพราะว่ามันมืดดูไม่ทันแล้วเบอร์หนึ่งก็วิ่งสวนมาก็สงสัยว่าไอ้คนที่วิ่งสวนเบอร์หนึ่งอ่ะใช่ไหมแบบน่าจะเป็นสะกดจิต
อ่า ไม่แต่ผมผม
อ่าบอกเบอร์หนึ่ง
แตะเขาตอน
มีที่อยู่
พยาน
นั้นหรือเปล่า
นะผมมีเบอร์เก้าเป็นพยานให้นะคุณเบอร์หก
ไม่มันก็ไม่เราเราหมายถึงคนที่อยู่น่าจะอยู่แถวๆห้องเก็บของอ่ะ
อ๋อยังนี่ยังนี่นี่เองยังไง
ก็คิดว่าอาจจะเป็นคนที่บอกว่าอยู่แถวอยู่แถวห้องเก็บของหรือเปล่าเพราะว่าเขาวิ่งผ่านผมไปแป๊บเดียวแล้วเบอร์หนึ่งก็อยู่แถวนั้นเหมือนกันเวลามากพอที่จะสะกดจิตได้พอดี
อืมผมก็ไม่ชัวร์งดออกเสียงก่อนแล้วกันทำไมไม่โหวตเบอร์หกวะ โอ้เจอกันอีกแล้วนะหกนะหกนะ
เออ
หกนะสะกดจิตไปเราหก หกมันยืนนิ่งปะวะถ้าหกยืนนิ่งผมโดนสะกดจิตแน่โอเคหกไม่ นั่นแหละหกไปทำอะไรเฮ้ยหกมันปิดไฟปะวะ หก
ไปตามฉันเลย โดนสวบ
จ๊อบจ๊อบ
เอ๊ะ
เออเขาฆ่ากันเองครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาฆ่ากันเองทำไม
ฆ่าเองตรงไหนพี่ ฮัลโหลฮัลโหลโอเคฆ่าเองตรงไหนพี่เพราะว่าก่อนไฟดับเนี่ยผมเห็นหกอะยืนอยู่แถว ห้องบันเทิงใกล้ๆประตูลับแต่ทีเนี้ย ก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะทำอะไรต่อแล้วไฟก็ดับ แล้วผมก็ไปแอบไอ้ตรง ห้องบันเทิงแหละครับที่มันจะมีซอกๆใกล้ๆวาดรูปอะครับ แล้วพอไฟติดเนี่ยก็เจอน่าจะเบอร์เก้านะเบอร์เก้าหรือเบอร์ห้าผมไม่แน่ใจ ยืนวาดรูปอยู่
เราอยู่กับคนชื่อจ๊อบอะ เราอยู่ตรงโรงอาหารแล้วมันก็ไฟดับจากนั้นอะพี่
ซึ่งตอนเนี้ย
ก็สวนลงมาตกใจมาก
เพราะว่า เหมือนถ้าซี
แล้วเขาก็บอกว่าให้มาอยู่ด้วยกันก็ตามเขาไป
ปาดเยอะขนาด แล้วซีซีอาจจะเหลือสาม
อืมผมอยู่กับเบอร์สามฮะ ตอนไฟดับแอบอยู่ตรงแถวแถวประตู ไปจากห้องบันเทิงไปห้องโบสถ์ พอไฟเปิดก็วิ่งไปทำ quest ไปวาดรูปเห็นเบอร์สามออกมาจากหลังม่านจริงๆฮะ
แรกผมทำ quest เทน้ำทิ้งอยู่ฮะพอเสร็จแล้วผมก็วิ่งไปทางจะไป ห้องเก็บช้อนส้อมอะแล้วไฟมันดับพอดีผมก็เลยเข้าไปแอบตรงห้องเก็บช้อนส้อมฮะ
เอ๊ะ
อืม
หรือ
หนูว่าวิ่งไปทำ quest ที่ห้องน้ำแล้วทีเนี้ยพอไฟดับอ่ะก็กำลังเดิน
ที่ผมเดานะ ถ้าเบอร์เก้าอยู่
ไปห้องไฟใช่ไหมแล้วก็
สิบสิบเอ็ดสองสี่ห้า
เจอ อยู่กับเบอร์ห้าที่ห้องอาหารอืมใช่ใช่
แมว คน
จ๊อบจ๊อบทำเรากลัวมาก
อะไร
ไม่ได้
อะไร เฮ้ยไปข่มขู่เขาเหรอ
จ๊อบไปอีกแล้วเหรอ
จ๊อบจะไปข่มขู่เขาทำไม
อีกแล้วเหรอจ๊ะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวปาด
จ๊อบอีกแล้ว
เอาอีกแล้วนะ
เลย
รอบที่แล้วคุณก็ปาดผมไปแล้วนะแต่คุณก็ล้มไปเองอ่ะ
ศพอยู่ตรงไหนนะ
เออ
เฮ้ย อย่าดิ
เออศพอยู่ตรงกาลาเทียครับสองศพ
ศพศพอยู่ไหนนะฮะ
คาราเทีย
กาลาเทียครับกาลาเทีย
แปลว่าไฟดับปุ๊บเบอร์หกวิ่งไปตรงคาราเทียแล้วก็ล้ม
ถ้าเราจำถ้าเราจำไม่ผิดนะเราจำได้ว่าเบอร์เจ็ดเขาบอกว่าเขาเป็น
เมื่อกี้เมื่อกี้เบอร์อะไรวิ่งออกไปจากทางห้องน้ำเสียอะ
ไม่แน่ใจ
คิม ไม่ใช่คุณคิมเหรอคุณคิมเพิ่งจะออกไปจากห้องน้ำเสียตอนก่อนตอนไฟดับไม่ใช่เหรอ ใครนะที่ออกไปจากห้องน้ำเสียเมื่อกี้เนี้ยจำเบอร์ไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่คุณคิมเหรอเขาบอกอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมอ่ะ
เวลาไม่พอแล้วครับ แมวน่าจะเหลือเยอะดูส่งนะเพราะล้มกันเยอะจริงๆอาจจะต้องใช้คำถามหรือเปล่าในรอบหน้า ใครมันหมดแล้วเนี่ยอีกโหวตหนึ่ง
ก็ไม่แปลหรอกคุณเอก
ปอง โยนจากคำคืนเลวร้ายที่น่า
อ่าขอฮัลโหลฮัลโหล ขอเรียกโหวตนะครับเออเราขอเรียกประชุมนะครับเพราะว่า จากข้อมูลข้อมูลเมื่อกี้ ก็เท่าที่ผมให้ให้ให้พยานได้ก็จะเป็นเบอร์เก้า แต่ทีเนี้ยที่เหลือผมไม่แน่ใจแล้วก็กะว่าจะใช้คำถามด้วย เราเนียนใช้คำถามนะเราไม่รู้เราก็มีผู้ปราศัยหรือเปล่า อันนี้เราเนียนตอบว่าตายแล้ว เพราะเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าตายหรือยัง มีปลาใสหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเข้าแบนตัวอะไร อ๋อแชทในห้องไม่เห็นตรงนี้โอเค
เบอร์สามเบอร์สามอยากถามป้าใส่ สุด
ใช่ใช่ถามถามทุกคนเลย
เราค่อยรู้ให้
อ่าเดี๋ยวเตรียมพิมพ์ก็ได้เดี๋ยวเตรียมพิมพ์แล้วก็เดี๋ยวผมนับให้ ผมก็จะตอบของผมด้วย ทุกคนพร้อมไหมครับ
ถามว่าผู้ว่าใส่ตายยังตายตอนไฟติดไฟดับนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเคครับ
พร้อมไหมครับผมจะนับนะ ในสาม สองหนึ่งพิมพ์มาครับ อ่าอ่าเห็นไหม อ่าแล้วข้อมูลมันอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
สี่สาม
คือ
สี่กับสามห้าสี่สามห้า โหวตหนึ่งคนโหวตใคร ระวังสามเป็นคนโง่
มันช้าไปแล้วพี่เบิร์ด มันช้าไปแล้ว มันช้าไปแล้ว นะครับ ไม่ว่าคุณมุกคุณมุกกับคุณมุกกับอะไรที่ตอบกับเราอ่ะอาจจะเป็นเหลืองไปก็ได้อ่าคุณมุกเป็นแดงอ่าเบอร์ห้าก็เป็นแดง โอเคครับพี่เบิร์ดเป็นไรอ่ะพี่เบิร์ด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 เป็นไส้ศึกอ๋อ นี่ไงเขามาช่วยเราตอบไง อ่าจอบเป็นอีกแล้วโอเคครับเจอกันในรอบต่อไปครับ